บ้าน EaseLife ทำเลควนลัง สุดคุ้มค่ะ เป็นเจ้าของบ้านง่ายๆค่ะ ผ่อนเพียงหลักพัน ความพิเศษของบ้านหลังนี้มีอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลย เข้ามาจะเจอหนึ่งที่จอดรถ
เข้าบ้านจะเจอห้องนั่งเล่นกว้างและ connecting กับทุกห้องของหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเก้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สามสิบหก ตารางวา เพดานสูง อากาศถ่ายเทโปร่ง โล่งสบาย โซนทานข้าวและห้องครัว สามารถจัดฟังก์ชันได้หลากหลาย ครัวโครงการ built-in ให้ด้วยนะ หลังบ้านโซนซักล้าง สามารถต่อเติมได้อีกค่ะ Master Bedroom ห้องใหญ่มาก สามารถวางเตียง หก ฟุต โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ยังมีที่เหลือๆอีก มีห้องน้ำในตัวและที่สำคัญห้องน้ำก็กว้างมาก ไม่อึดอัดเลยค่ะ อีกสองห้องอเนกประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอน หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ย่อมได้ เพราะมีหน้าต่างบานใหญ่ ลมโกรกดีทั้งวันเลยค่ะ และก็ยังเชื่อมต่อกับสวนข้างบ้านด้วยนะ ค่าตัวบ้านหลังนี้เริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ใครชอบส่วนไหนของบ้านกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ